สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมเจ้ารถเก๋งนะ Ford Focus นะครับคันนี้พี่อาร์มเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับซื้อมาจากพระอาจารย์ที่น้ำพองขอนแก่นนะครับ นี่ครับสีสันรอบคันประมาณนี้คันนี้จะขายราคาเบาๆนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ รถขับทางไกลได้นะเฮียอาร์ม test ทางไกลมาสองร้อยโลนะครับ ตำหนิ รอบคันมีนะครับเดี๋ยวถ่ายให้เห็นนะ อ่านี่ครับสีสันรอบคันก็ไม่ได้แย่นะสีสันก็ยังถือว่าสวย นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูตำหนิครับ นี่ครับ มีรอยเบียดนะครับอันนี้พระอาจารย์ท่านท่านไปเบียดมาเองนะฮะ แต่สีสันตรงอื่นก็ยังสวยอยู่นะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวให้ดูหลังคานะครับ นี่ครับ สวยนะฮะ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะอ่าและนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้เฮียอาร์มบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เก็บงานนะขายตามสภาพนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในฮะ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถซื้อมาจากพระนะฮะ นี่นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้นะครับภายในประมาณนี้นะฮะ เบาะก็สวยทุกตัวนะครับ ครับ คันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเน้นโทรนะครับโทรคุยนะฮะเอกสารเล่มครบพร้อมโอนนะครับ อ่าเบาะแบบนี้นะครับสวยงามนะ ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับท่านได้รถสภาพ เกินราคาครับผมบอกได้เลยฮะ ดึกด้านหนึ่งนะ นี่นะครับ เบาะก็สวย อ่านี่นะย้ำนะครับรถขับทางไกลได้ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับแต่มีทุกท่านต้องไปเก็บงานเองนะครับ นะครับ สวยนะรถวิ่งทางไกลได้สบายครับ แอร์มีนะครับเครื่องดีนะครับเกียร์ดีมากนะฮะ ครับผมเครื่องดีเกียร์ดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้เก็บงานอะไรให้นะต้องบอกก่อนนะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไหวก็มาเอาครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัด ทั่วไทยนะครับค่าส่งตามระยะนะครับแล้วก็ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เฮียอาร์มคนรักรถโคราช พร้อมบริการทุกท่าน สวัสดีครับผม